เพิ่นว่าคันเฮาสิเฮ็ดหมูกรอบกินนี่บ่แม่นง่ายครับ ไหนสิต้องเอาไปต้ม แล้วเอาไปตากแดดข้ามมื้อข้ามคืน แล้วต้องเอามาทอดอีกสองรอบสามรอบ แต่มื้อนี้ผมสิขอใช้สูตรลัดเลยครับ เฮ็ดง่ายๆ แถมได้กินไวทันใจอีหนูน้อยพร้อมครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ละคนค่ำมานี่บ่ยากเรื่องหยังครับ ยากอยู่แนวหนึ่งครับ ผมว่านี่ต้องยากเรื่องแนวกินคือกันแท้ๆ ครับ พากันคิดบ่ออกแม่นบ่ครับว่าสิกินข้าวกับอิหยัง แต่เรื่องของเรื่องมื้อนี้ก็คือผมกับอีหนูน้อยอยากกินบ่ตรงกันครับ ผมน่ะอยากกินหมูทอด แต่ว่าอีหนูน้อยน่ะอยากกินมาม่าครับ มื้อนี้เริ่มบ่สามัคคีกันแล้วครับพี่น้อง เบิ่งจากวัตถุดิบแล้วผมก็มุ่งไปทางบักหมูทอดผมพู้นแหล้วครับ แต่พอแต่เฮ็ดแล้วๆ นี่มันบ่แม่นหมูทอดครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเป็นอิหยังเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ อย่างแรกผมก็สิเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนครับ จากนั้นผมก็สิมาเลาะหนังหมูออกครับ เพราะว่าครั้งก่อนผมบ่ได้ต้ม ผมเอาไปทอดเลยครับ หนังนี่หยาบบักคักครับ จากนั้นผมก็สิมาหั่นหมูออกเป็นสองชิ้นให้มันเป็นแนวยาวครับ เพราะว่ายามเราเอาไปทอดมันยังสุกง่ายแล้วก็สุกดีพร้อมครับ คันมันยาวหลายผมก็สิตัดเคิ่งให้มันสั้นลง มันจั่งบ่เลยกระทะผีสิงเฮานั่นล่ะครับพี่น้อง ในความรู้สึกตอนนี้ผมก็คิดว่าผมสิเฮ็ดหมูทอดอยู่เดะครับ นี่แหละครับ ก็ปรุงใส่รสดี ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา น้ำตาลนี่แหละครับ แต่จุดที่ผมลืมมันอยู่ขั้นตอนนี้แหละครับ ผมก็ขยำขยำนวดโคเลโคเลไปตามประสาผมครับ จากนั้นผมก็สิมาตั้งกระทะผีสิงขึ้นครับพี่น้อง แล้วก็สิใส่น้ำมันลงไปหลายจักหน่อยครับ ตามจริงแล้วก็เกือบเบิดขวดเลยล่ะครับ ตั้งไฟกลางไว้ครับ บาดนี้พอแต่หม้อฮ้อนแล้วผมก็สิเอาหมูลงไปครับ พอแต่เอาลงไปผมก็เริ่มคิดแล้วครับว่ามันก็เป็นแปลกๆ ผมลืมอิหยังน้อ ผมคิดอยู่ครับ ทอดไปได้คราวหนึ่งครับ ผมก็คิดไปคิดมา ผมก็เลยคิดออกครับว่าผมน่ะลืมใส่แป้งครับ โอ้โห ทอดจนว่าหมูสุกครับ ผมยังสิคิดพ้อ แล้วพี่น้องคิดว่าผมทอดหมูไปเคิ่งหนึ่งแล้วผมตักหมูขึ้นมาเฮ็ดหยังครับ แม่นล่ะครับ ผมย้านมันบ่กรอบครับพี่น้อง ผมก็เลยตักขึ้นมาเพื่อสิเอาไปใส่แป้งครับ เป็นไดครับ มันสูตรผีสิงของจริงเลยเด้ครับนี่ <laughs> บ่รู้ล่ะครับว่ามันสิออกมาท่าใดครับ แต่ว่าผมย้านมันบ่กรอบครับ ผมก็เลยเทแป้งใส่ครับ แล้วก็นวดๆ โคเลโคเลตอนที่หมูฮ้อนๆ อยู่นั่นล่ะครับ ตามสูตรที่ผมเฮ็ดแต่เก่านี่ก็คือสิต้องใส่แป้งอยู่ตอนหมักครับ แต่มื้อนี้เริ่มต้นมั่วๆ แล้วครับ มื้อนี้สมองเอ๋อๆ อยู่ครับ พอถ้าผมทอดไปเรื่อยๆ มันก็เหลืองกรอบของมันอยู่เดะครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ารสชาติมันสิออกมาท่าใดนะครับ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนสุดท้ายครับ นี่แหละครับ มันก็คือปกติเลยครับ ยามเราเอามาหั่นนี่ก็กรอบดีขนาดครับพี่น้อง สีสันนี่ก็สวยงามเลยล่ะครับ ผมซิมแล้วข้างนอกสิเป็นกรอบๆ ครับ แล้วข้างในก็สิเป็นนุ่มๆ ครับ พอถ้าหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้ว บาดนี้ผมก็สิยกหน้าที่ให้อีหนูน้อยครับ อีหนูน้อยก็สิตั้งกระทะผีสิงขึ้น เอาน้ำมันใส่ กระเทียม แล้วก็บักพริกครับ เจียวกระเทียมกับบักพริกให้หอมๆ ครับ พอถ้าได้ที่แล้ว บาดนี้อีหนูน้อยก็เอาหมูที่เราทอดไว้ล่ะครับ ลงไปครับ แล้วใส่มาน้ำปรุงต่ออีกครับ ใส่รสดี ใส่น้ำตาล ใส่ซอสหอย น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยแม็กกี้ครับ สุดท้ายอีหนูน้อยก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปจักนิดหนึ่งครับ เร่งไฟขึ้นแฮงๆ ซะละครับ ผัดจวกๆๆ เลยล่ะครับ แล้วเราก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราหอมๆ ครับ นี่แหละครับ สูตรใหม่กะเพราหมูผีสิงครับ คันสิให้ผมเฮ็ดหมูกรอบกินแลงนี่ โอ้ย มื้อนี้ผมคือสิบ่ได้กินครับ หมูกรอบนี่มันดูเฮ็ดง่ายเด้ครับ แต่ว่ามันหลายขั้นตอนบักคักครับ โดนบักคักส่วนสิได้กิน เอาหมูผีสิงนี่ล่ะไปก่อนครับ พู้นล่ะครับ เป็นไดครับพี่น้อง หน้าตาก็บ่ได้ต่างจากร้านเฮ็ดเลยล่ะครับ สวยงามครับ อีหนูน้อยก็บอกว่าบ่อยากกินข้าว อยากกินมาม่าครับ ลวกมาม่ามาแล้วก็เอาตัวนี้ราดไปเลยครับพี่น้อง โอ้โห นี่แหละครับ เขาเอิ้นง่ายๆ แต่ว่าทรงพลังครับพี่น้อง เป็นอันเรียบร้อยครับ ได้เวลาให้แม่พญาเฮาซิมก่อนคือเก่าครับ ขอซิมจานของผมพร้อมมื้อนี้ครับ ว่ามันสิเข้าบ่ว่าคั่น ตักตอนใหญ่ๆ ใส่ข้าวฮ้อนๆ ครับ โมมเข้าไป อื้อหื เนี่ย เอาอีกแล้ว ยกโป้ ยกโป้อีกแล้วครับพี่น้อง ผมเลยถามอีหนูน้อยว่ามันกรอบบ่ ส่ายหัวออกมาอย่างไวเลยครับว่าบ่กรอบครับพี่น้อง แต่ว่าตอนทอดตอนแรกมันกรอบอยู่เด้ครับ แต่ว่าพอถ้าเฮาไปผัดแล้วมันถืกน้ำมันก็บ่กรอบแล้วครับ มันสิต่างจากหมูกรอบที่เพิ่นเอาไปตากแดดแล้วเอามาทอดจั่งซั้นแหมครับ อันนั้นมันสิกรอบได้โดนบ่คักครับ หรือว่ามันมีสูตรเร่งด่วนที่เฮ็ดให้หมูกรอบคือกัน อันนี้ผมก็บ่รู้อีหลีครับ แต่รสชาตินี่ก็บ่ต้องเว้าถึงครับ แซ่บอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันแอบเค็มไปนิดนึงครับ เพราะว่าหยังวะเด้ครับ เพราะว่าผมหมักหมูไปแล้ว บาดนี้อีหนูน้อยไปปรุงเพิ่มหนักเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมไปอ่านมามีคนบอกว่าสำเนียงผมกับคำเว้าผมคือยังผู้เฒ่าบักคักว่าคั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักแบบนี้ บ่ได้ยินแบบนี้มาโดนแล้วว่าคั่นครับ บางเทื่อคันผมเว้าผิดเว้าถูกก็อย่าหัวซาผมเด้อครับ ปล่อยผ่านไปโลดครับพี่น้องเอ้ย